สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนการทำความสะอาดซอกฟันนะคะ ซึ่งเคยบอกไปในคลิปของการสอนแปรงฟันเนาะว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำความสะอาดฟันนะคะ ได้ครบทุกซี่ทุกด้านเนาะก็คือบริเวณซอกฟันเนาะโดยเฉพาะซอกฟันที่อยู่ชิดติดกันนะคะ บางทีเนี่ยแปรงอย่างเดียวนะคะ อาจจะไม่เพียงพอนะ อุปกรณ์นะคะที่เราจะแนะนำนะคะ ให้ทำความสะอาดก็จะมีนะคะ เป็นไหมขัดฟันแบบนี้นะคะ หรือว่าไหมขัดฟันที่จะเป็นแบบเป็นด้ามแบบนี้นะ หรือว่าเป็นแปรงซอกฟันนะคะ แบบนี้จะแนะนำให้ใช้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยใช้ของพวกนี้กันนะคะ ถ้าเศษอาหารติดซอกฟันเนี่ยเราจะใช้อะไรคะ ใช้ไม้จิ้มฟันใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งมันหาซื้อได้ค่อนข้างง่ายใช่ไหมคะ แล้วก็ตามร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะมีให้เวลากินอาหารนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนาะซึ่งถ้าเราใช้ผิดวิธีเนี่ยมันจะส่งผลให้ซอกฟันของเราเนี่ยห่างนะคะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ไม่ให้ใช้ผิดวิธีนะคะ แล้วก็ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น เวลากินอาหารที่ร้านอาหารเนาะแล้วมีเศษผักติดบริเวณฟันหน้าอย่างเงี้ยเห็นน่าเกลียดแบบเนี้ยเราเอาแค่ไม้จิ้มฟันนะคะเขี่ยๆนะคะ ฟันหน้าเขี่ยๆแค่นี้พอเนาะเขี่ยๆแค่นี้ค่ะออกนะคะ ไม่ต้องแบบพยายามดึงเข้าดึงออกไปในซอกฟันแบบนี้นะคะ ถือว่าผิดเนาะเราจะไม่แนะนำนะคะ ให้เขี่ยๆเพื่อให้ดูที่ลักษณะไม่น่าเกลียดพอนะ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังเพื่อที่จะทำความสะอาดซอกฟันเนี่ยให้สะอาดเอี่ยมเหมือนไหมขัดฟันหรือแปรงซอกฟันเนี่ยไม้จิ้มฟันนะคะ ไม่สามารถทำได้เนาะเพราะลักษณะของเขาจะค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาเราเอาเข้าไปในซอกฟันเนี่ยมันเอาเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะมันใหญ่แล้วก็ปลายแหลมนะคะ ถ้าเราแยงไปแยงมาแบบนี้นะคะ ผิดวิธีเนี่ยจะทำให้เหงือกอักเสบได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้จริงๆนะคะ ให้ใช้ในยามที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขี่ยเบาๆเนาะไม่ต้องพยายามแยงให้เศษอาหารที่อยู่ในซอกฟันเนี่ยออกให้เอี่ยมนะ ต่อมานะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะ ไหมขัดฟันเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดซอกฟันนะคะ ในกรณีที่ฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะชิดกันมากๆเนาะฟันที่ชิดกันนะคะ จะให้ใช้ไหมขัดฟันนะ วิธีการใช้ก็คือให้ดึงไหมนะคะ ออกมายาวประมาณ1ไม้บรรทัดเนาะหรือว่าประมาณ12นิ้วนั่นเองนะคะ จากนั้นให้พันนิ้วกลางนะคะ ข้างหนึ่งเนี่ยพันยาวๆเลยเนาะส่วนอีกข้างหนึ่งก็ให้พันประมาณ 2-3 รอบพอนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ เป็นตัวควบคุมไหมนะ เวลาการใช้นะคะเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวทำฟันหน้าให้ดูเวลาการใช้นะคะ ให้เราเนี่ยใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวควบคุมไหมใช่ไหมการใช้นะคะ ให้พยายามเนี่ยสอดไหมเข้าไปในซอกฟันค่ะ เวลาสอดนะคะ อย่าแบบดึงกึบเข้าไปอย่างนี้นะคะ แต่ให้ค่อยๆเลื่อยอะค่ะ เหมือนการเลื่อยไม้ค่อยๆเลื่อยเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็โอบผิวฟันเนาะ โอบผิวฟันโอบอีกด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เข้าไปในซอกเดิมนะคะ ค่อยๆเลื่อยแล้วก็โอบอีกด้านหนึ่งนะคะทำแบบนี้เนาะทุกซี่ทุกด้านเลยนะแรกๆเนี่ยถ้าเราทำครั้งแรกเราไม่เคยนะคะ มันจะรู้สึกว่าไม่ถนัดเนาะรู้สึกยุ่งยาก แต่ถ้าเราทำทุกวันนะคะ มันจะชินไปเองนะพอเราทำไปประมาณ 2-3 ซี่แล้วเศษอาหารมันหรือว่าคราบจุลินทรีย์เนี่ยมันจะติดไหมตรงนี้ใช่ไหมให้เราเนี่ยคลายไหมที่เราพันไว้ยาวๆนะคะออกนะคะ แล้วก็ใช้ไหมบริเวณไหมเนี่ยเข้าไปในซอกฟันนะคะ แล้วก็ถูเหมือนเดิมเนาะถูเหมือนเดิมถูซ้ายถูขวาดึงออกเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวทำฟันกรามให้ดูนะเดี๋ยวหาที่ตั้งก่อน เห็นไหมเอ่ย มีความพยายามในการ โอเคนะเดี๋ยวจะทำบริเวณฟันกรามให้ดูนะคะฟันกรามนะคะก็เหมือนกันเลยนะลักษณะการใช้นะคะก็พยายามสอดไหมเนาะเข้าไปในซอกฟันนะคะเวลาสอดอย่างที่บอกนะคะไม่ใช่แบบกระแทกตึกลงไปแบบนี้นะคะเราจะไม่กระแทกเนาะแต่เราจะค่อยๆเลื่อยไหมลงไปแบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆถูเนี่ยเห็นไหมโอบซอกฟันพยายามให้ตัวไหมอะค่ะแนบชิดกับผิวฟันตลอดเวลาเนาะเวลาเราโอบแบบนี้มันจะเข้าไปในร่องเหงือกได้ด้วยนะคะสังเกตเห็นไหมอะจากนั้นก็ค่อยๆโอบขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เข้าไปอีกซอกนึงเข้าไปอีกครั้งนึงแล้วก็โอบอีกฝั่งนึงนะคะโอบนะคะเวลาโอบขึ้นเนี่ยให้ ตัวไหมแนบชิดกับผิวฟันนะคะทำแบบนี้นะทุกซี่ทั่วทั้งปากเลยนะคะสำหรับใครที่มีฟันค่อนข้างชิดติดกันนะ แล้วคราวนี้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าใช้ไหมแบบเป็นเส้นๆแบบนี้ไม่ถนัดเลยนะคะแล้วก็ เพราะว่าข้อมือไม่ดีแบบนี้ก็จะมีไหมอีกลักษณะหนึ่งนะคะจะแบบเป็นก้านๆแบบนี้แบบนี้ก็จะใช้สะดวกนะคะแต่ว่าแบบนี้เหมือนจะแบบใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งนะคะแล้วก็ทางด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีแบบคล้ายๆว่าไม้เหมือนไม้จิ้มฟันให้ด้วยนะคะลักษณะการใช้ก็ ให้ใช้เหมือนไม้จิ้มฟันนะคะห้ามแยงเข้าแยงออกนะให้แค่เขี่ยวเศษอาหารก้อนใหญ่ๆออกเท่านั้นเนาะถ้าเป็นไหมแบบนี้นะคะวิธีการใช้ เราก็สอดเข้าไปในซอกฟันแบบนี้นะคะเดี๋ยวสอดให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะสอดเข้าไปค่อยๆเลื่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็โอบนะคะพยายามโอบเข้ามาปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ จริงๆไอ้แบบเนี้ยมันจะโอบตัวฟันได้มันจะโอบตัวฟันไม่ได้นะคะเหมือนตัวลักษณะไหมที่เมื่อกี้นะคะแต่ถ้าเทียบกับไม้จิ้มฟันเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคกว่าเนาะ ก็ถ้าใครไม่ถนัดจริงๆนะคะก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะก็เนี่ยค่ะเข้าไปในซอกฟันแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆเลื่อยดึงออกเนาะเข้าค่อยๆเลื่อยแล้วก็ดึงออกจริงๆมันต้องโอบแบบโอบเข้ามาให้ชิดกับผิวฟันแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราใช้จริงเนี่ยมันโอบไม่ได้ก็สอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าพยายามอย่าแบบตึกแบบนี้เข้าไปนะคะพยายามค่อยๆเลื่อยไปเนาะนะแล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะแนะนำนะก็คือเป็นแปรงซอกฟันค่ะ แปรงซอกฟันนะคะจะใช้ในกรณีไหนนะคะเราจะใช้ในกรณีที่มีร่องฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างเนาะอย่างเงี้ยค่ะสมมติซอกฟันตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะห่างเห็นไหมมันเป็นรูๆแบบนี้เนาะก็คือเกิดจากการที่บางทีเนี่ยเราแปรงฟันผิดวิธีนะคะแล้วก็อายุเริ่มเยอะขึ้นแบบนี้นะคะ แปรงฟันผิดวิธีมาตั้งนานทำให้เหงือกเราเนี่ยตรงนี้มันร่นไปเนาะมันก็จะเห็นซอกฟันกว้างแบบนี้นะคะเวลากินอะไรเนี่ยเศษอาหารมันก็ชอบเข้าไปติดเนาะเราก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะสามารถใช้แทนไม้จิ้มฟันได้เลยนะวิธีการใช้ก็คือแยงเข้าแยงออกอะค่ะเนี่ยค่ะดึงเข้าดึงออกประมาณ3ครั้ง1 2 3แบบนี้ค่ะทุกซอกเลยเนาะ1 2 3นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือลักษณะของแปรงซอกฟันแบบนี้นะ มันจะมีหัวเนี่ยหลายไซส์นะคะ มีตั้งแต่ไซส์เล็กนะคะ ไปถึงไซส์ใหญ่เนาะ วิธีการเลือกนะคะ เราก็ดูว่าซอกฟันเราเนี่ยใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ เราก็ดูเนาะ ถ้า มันใหญ่เราก็ใช้ไซส์ใหญ่นะคะ ถ้ามันเล็กก็ใช้ไซส์เล็กเนาะ แต่ถ้าเราเนี่ยกะไม่ถูกนะคะ แนะนำให้ซื้อไซส์เล็กมาก่อน เพราะว่าไซส์เล็กเนี่ยสามารถเข้าไปในซอกฟันที่ใหญ่ได้เนาะ แต่ถ้าไซส์ใหญ่แล้วซอกฟันเราเล็กเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นะคะ หรือเพื่อความชัวร์เนี่ยก็ลองไปตรวจกับทันตแพทย์หรือว่าหมอฟันก่อนก็ได้เนาะ เขาก็จะแนะนำนะคะว่าซอกฟันแบบนี้นะคะ ควรใช้ขนาดไหนอะไรแบบนี้นะคะ แบบนี้สามารถแย้งเข้าแย้งออกได้เลยนะคะ เพราะว่าลักษณะของขนแปรงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนุ่มเนาะ เหมือนคล้ายๆ ลักษณะแปรงขวดนมอะค่ะ อันนี้ ถ้าซื้ออันนึงเนี่ยมันจะมีแบบที่ใช้แล้วทิ้งกับแบบใช้ได้หลาย ๆ ครั้งก็มีนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้แบบหลาย ๆ ครั้งก็ได้เนาะ จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์นะคะ ก็ใช้ครั้งหนึ่งเราก็ทำความสะอาดนะคะ ผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้ อายุการใช้งานก็คล้าย ๆ กับแปรงสีฟันนะคะ 2-3 เดือนนะคะ ก็ให้เปลี่ยน หรือไม่เราก็ดูลักษณะของขนนะคะ ถ้าขนมันเริ่มหลุดร่วงนะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนอันใหม่ได้เนาะ อันนี้ก็หากล่องพกพาไปไหนมาไหน แบบบางทีไปกินข้าวร้านอาหารใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ แทนไม้จิ้มฟันนะ มันจะไม่ทำให้ซอกฟันเนี่ยเราห่าง แล้วก็ไม่ทำให้เหงือกร่นด้วยเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันมีลักษณะนุ่มนะคะโอเคนะคะ ก็จบไปเนาะสำหรับอุปกรณ์ทำความสะอาดซอกฟันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากมีสุขภาพช่องปากที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย